สถานการณ์บ้านเมืองและเศรษฐกิจของพม่าหลังมีการเลือกตั้งจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร เทคนิคการบริหารการลงทุนอย่างมืออาชีพด้วยตนเองในช่วง Stock Focus หากไทยเข้าร่วมความตกลง ที พี พี ภาคเกษตรและอุตสาหกรรมของไทยจะได้รับผลกระทบอย่างไร หาข้อเท็จจริงได้ในช่วง เอ อี ซี Update บีกริมเปิดศึกขี่ม้าโปโลชายหาดเพียงรายการเดียวที่จัดขึ้นในเอเชีย ชิงถ้วยพระราชทานจากพระเจ้าหลานเธอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการเจาะข่าวเล่าความกับดิฉัน Avasada ปกมนตรีค่ะเราพบกันเป็นประจำอย่างนี้นะคะทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะช่วงหลังจากที่การเมืองพม่าเริ่มคลี่คลายเป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นนะคะหลายคนบอกว่าสิ่งที่เราจะต้องเพิ่มความสัมพันธ์กับพม่านั่นก็คือทางด้านเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นค่ะจากที่เดิมนะคะบ้านเรามีแรงงานพม่าเข้ามาประกอบอาชีพที่เราไม่อยากจะทำเยอะแยะนะคะไม่ว่าจะเป็นคนงานก่อสร้างหรือว่าเป็นคนรับใช้ตามบ้านเป็นลูกเรือประมงแต่ล่าสุดหลายคนบอกว่าเราคงจะต้องเริ่มพิจารณาที่จะทำธุรกิจหรือว่ามีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับรัฐบาลพม่าให้มากขึ้นจะเป็นเพราะอะไรวันนี้เราไปคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องขออนุญาตชวนอาจารย์คุยเรื่องประเทศเพื่อนบ้านมาแรง
ครับ
ก็คือพม่า
ครับ
ค่ะอาจารย์หลังเลือกตั้งนี่ถนนทุกสายจะมุ่งไปที่พม่าเลยไหมคะ
ผมอาจจะมุ่งรุนแรงมากกว่าเดิมนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าขณะนี้พม่าเนื้อหอมเหลือเกินนะครับ
อืม
เรียกว่ากลายเป็น issue ของโลกไปแล้วนะไม่ใช่เฉพาะในอาเซียนหรือว่าในเอเชียอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ดูจากยุโรปก็มานะครับ อเมริกาก็ยิ่งกลับมาใหญ่นะฮะ แล้วก็ขณะเดียวกันจีนกับญี่ปุ่นไม่ต้องพูดถึง เกาหลีไม่ต้องพูดถึงนะฮะ บุกพม่ามาหลายปีแล้วล่ะนะเพียงแต่ว่าไม่ได้เปิดตัวนะครับ เพราะว่ายังเกรงใจตะวันตกอยู่ เพราะว่าพม่ายังถูกคว่ำบาตรอยู่ ยังถูก
ค่ะ
sanction อยู่ใช่ไหมฮะแต่ผมว่า
แล้วบ้านเรามีหนาวไหมคะอย่างนี้
โอ้ผมว่าบ้านเราเนี่ย ผมว่า ฉลองสงกรานต์ไปอาจจะต้องตัวสั่นงานงกนะฮะ ถ้าเตรียมตัวไม่ดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งทั้งที่เออเราถ้าเตรียมตัวให้ดีแล้ว เราจะได้รับประโยชน์
อืม
ร่วมกันกับพม่ามากนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ มันมีหลายตัวแปรนะการค้าชายแดนก็ดี การลงทุนระหว่างกันและกันก็ดีเราว่าอย่างยิ่งเราเราไปลงทุนที่นั่น แรงงานของเขาที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนะฮะ ซึ่งก็หลายล้านคนนะครับ
ค่ะ
ผมว่าเขาเตรียมกันอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าพอเขาเขาเปลี่ยนแปลงปั๊บเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ศักยภาพที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาทันที
ค่ะ
ศักยภาพอยู่ตรงไหนฮะ เขามีประชากรใกล้เคียงกับประเทศไทย มีมีพื้นที่มากกว่าเราหลายสิบเปอร์เซ็นต์ทรัพยากรธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์เต็มประเทศไปหมด
อืม อืมยังไม่ได้ใช้เลย
นะครับ มีทั้งป่าไม้
ค่ะ
มีทั้งอัญมณี มีทั้งพลังงานสารพัดเลยใช่ไหมฮะ แต่ว่า จี ดี พี แค่หนึ่งในสิบเอ็ดของประเทศไทย
อืม
จี ดี พี ไทยเนี่ยใหญ่กว่าพม่าสิบเอ็ดเท่าตัวนะฮะนะ
ค่ะ
นะครับฉะนั้น จี ดี พี ของพม่าถ้าเปิดตัวกว่ามากกว่านี้นะครับมีความพร้อมมูลมากกว่านี้แล้วก็ขณะเดียวกันการเมืองนิ่งแบบที่เป็นอยู่นี่นะฮะแล้วก็ต่อเนื่องกันไปผมว่าถ้าปีสองปีนี้เห็นหน้าเห็นหลังเลยว่าพม่าจะต้องมีมีการขยายตัวอย่างมาก
อืม อันนี้จะเรียกถือขนาดเป็นคู่แข่งเราเลยเหรอคะอาจารย์
ผมคิดว่าเออจริงๆแล้วผมว่าถ้าความจริงแล้วในการเติบโตของพม่าถ้าเรามีกลยุทธ์ที่ดีเนี่ยผมว่าเราเองน่าจะได้รับประโยชน์
ไม่ไม่น่า เอามาแพ็กกันดีกว่าใช่ไหมคะ
ครับแต่ว่าเราอย่าทำให้ตัวเราเข้าข่ายอะไรครับใกล้เกลือกินด่างอันนี้น่ากลัวมากนะฮะเพราะอะไรครับเพราะขณะนี้เกลือนี่นะฮะมีคนจากทั่วโลกประเทศใหญ่ๆทั้งหลายตอนนี้
อืมค่ะ ค่ะ
อี ยู เนี่ยเตรียมพร้อมเลยฮะว่าจะกลับมาสู่สู่พม่ายังไงนะฮะอเมริกาไม่ต้องพูดถึงตอนนี้เชื่อมโยงกันทุกระดับนะตั้งแต่ธุรกิจจนถึงสถาบันการศึกษาก็บอกเนี่ยคนพม่าเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้ดีใช้ภาษาอังกฤษ
อื ม ภาษาเขาดีกว่าเรา
ดีกว่าเรานะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเชื่อมโยงของสถาบันการศึกษา
ค่ะ
ของอเมริกากลับมาสู่พม่าเนี่ยจะทำได้รวดเร็วมากแล้วก็เห็นเนี่ยว่าเออถ้าเผื่อว่ามีการเชื่อมโยงมาสู่เรื่องของไอ้การศึกษาเนี่ย หนึ่งมันเป็นการบ่มเพาะคนรุ่นใหม่สองมันทำให้เกิดความใกล้ชิดความผูกพันกันเช่นคนพม่าพอเรียนจบ
ค่ะ
ชั้นมัธยมเรียนจบปริญญาตรีกับแล้วก็เดินทางไปเรียนต่อที่อเมริกาอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
พอถึงเวลาไปเรียนที่ไหนมันก็จะเกิดความรู้สึก
จะเรียนง่ายกว่าคนไทยไปเรียน
ง่ายกว่าคนไทยด้วยแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออนะครับฉันเคยไปเรียนประเทศนี้นะเคยมีความรู้สึกที่ดีต่อกันมันก็จะกลายเป็นอะไรครับกลายเป็นทูตนะทางเศรษฐกิจทางสังคมวัฒนธรรมที่ยาวนานนะฮะ
อืม ค่ะเรียกได้ว่าเราก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะต้องแพ็กกับหลายๆเพื่อนบ้านเหมือนกันแล้วก็รายการเราจะนำเสนอเรื่องของเพื่อนบ้านให้มากขึ้นด้วยนะคะอาจารย์เพราะว่าต้องต้องทำความรู้จักกันให้เยอะนะคะไม่งั้นก็จะไม่ทัน
ใช่ครับ ครับ ให้มากขึ้นครับครับ ใช่ครับครับ ครับและนี่อันนี้ที่ครับที่ทำให้สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ที่ที่ผมผม บริหารอยู่นี่นะฮะเราตั้ง
ค่ะ
China ASEAN Study Center ขึ้นมาศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยฮะแล้วก็ร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยในเมืองจีนด้วยนะที่จะศึกษาวิจัยมีการเรียนการสอนอะไรต่างๆอย่างกว้างขวางขึ้นนะครับนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะเพราะจำเป็นนะคะอาจารย์
จำเป็นครับครับ
ต่อไปนี้จะต้องเดินไปด้วยกันแล้วทั้งพม่าทั้งไทยลาวเขมร
ฮะ ฮะ ใช่ครับ
รอบๆเรานี่หมดเลยอันประเทศไหนที่อาจารย์ดูแล้วมีศักยภาพมากที่สุดคะในช่วงนี้
ครับ ผมว่าใน ลุ่มแม่น้ำโขงนี่นะ
อืม
นอกจากเวียดนามแล้วคือพม่านี่แหละและพม่าเนี่ยในอนาคตอาจจะแซงเวียดนาม เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่ครบเครื่องนะฮะถ้าพูดภาษาชาวบ้านหน่อยนะฮะครบเครื่องภาคเกษตรเขาก็ใหญ่โตมากนะครั้งหนึ่งก็เคยส่งออกข้าวมากกว่าเราเนี่ยฮะนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับภาคเกษตรก็ดีนะฮะแล้วก็ อุตสาหกรรมการเกษตรผมว่าพม่าจะพัฒนาง่ายมากเพราะอะไรครับเพราะคนของเขามาทำงานอยู่แกะ แกะกุ้งแกะหอยแกะปูอยู่ที่มหาชัยเนี่ย กี่แสนกี่กี่ต้องกี่แสนคนใช่ไหมฮะที่มาทำงานอยู่ในเมืองไทย
มันเตรียมการกันล่วงหน้ามาหลายสิบปี
ทีนี้เขาก็จะมีความเขาก็มี skill ไงฮะมีความ
ค่ะ
รู้ความอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะแล้วเขาก็มีเอ่อไอ้ชายฝั่งทะเลที่อุดมสมบูรณ์ที่จะไอ้หาพวกไอ้วัตถุดิบประมงอะไรต่างๆได้ดีนะและขณะเดียวกันเนี่ยอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเข้มข้นเพราะค่าแรงเขายังต่ำกว่าเราหลายเท่าตัวไม่งั้นเขาคงไม่อพยพเข้ามาทำงานในบ้านเราเยอะแยะมากมายใช่ไหมฮะนะ
ค่ะ อืม อืม อืม
พวกสิ่งทอการเมนต์พวกเฟอร์นิเจอร์พวกของเด็กเล่นอะไรต่างๆที่ไม่ต้องใช้ ความองค์ความรู้มากมายเนี่ยนะฮะไม่ต้องใช้เงินทุนมาก skilled labor ก็ฝึกง่ายเนี่ยคนอันนี้ก็จะโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะฮะ
อืม
และขณะเดียวกันอุตสาหกรรมที่มันอิงกับทรัพยากรธรรมชาติเรื่องพลังงานเรื่องต่างๆตรงนี้นะฮะก็จะพัฒนาขึ้นมานะครับค้าปลีกค้าส่งภาคบริการ ซึ่งตอนนี้ยังมีน้อยมากนะฮะก็จะโตขึ้นมาฉะนั้นเมืองไทยเราเป็น hub อยู่แถวนี้นะครับฉะนั้นเราเชื่อมโยงกิจกรรมต่างๆที่ผมกล่าวนี้นะฮะให้มันเกิดความเชื่อมโยงกันทำให้พม่าเองเนี่ยยังเป็นประเทศที่ยังนิยมใช้เงินบาท
อืม
เป็นหนึ่งในบาทโซนนะฮะเช่นลาวเช่นเขมรให้จริงจังนะฮะเราก็จะได้ประโยชน์มาก
อ๋อ ค่ะ
และทำให้เราเป็น gateway เป็น hub ที่จะเชื่อมโยงสู่ประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้เพราะว่าอะไรครับ เพราะเราคือประเทศเดียวในอาเซียนทั้งหมดนะฮะที่มีการติดต่อทางชายแดน ที่สามารถเดินทางทางบกกับประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้ได้อย่างคล่องตัวมากนะฮะ
อืม ค่ะ เราอยู่ตรงกลาง
ครับ ตรงกลางพอดีครับนะ
เราก็เอาถือตรงนี้เป็นตัวเชื่อมซะนะคะต่อไปพม่าก็คงจะมีอะไรดีๆหลายคนอาจจะอยากไปเที่ยวพม่าเพิ่มขึ้นจากที่ปัจจุบันขนาดไม่มีอะไรก็ยังไปพระเทพทันใจกันเป็นประจำ
ครับ ใช่ครับนะ โอ้มาก ครับใช่ครับ การท่องเที่ยวก็ดี ครับ ใช่ครับไปชเวดากองไปอะไรต่างๆกันนะฮะอ่าเพราะมีทรัพยากรการท่องเที่ยวเนี่ยมากมายมหาศาลเลย
ไปใช่ไหมคะค่ะ คือไปไปส่วนมากไปไหว้พระใช่ไหมคะแต่ก่อนนี้ไปไหว้พระไปไสยศาสตร์ไปหาหมอดูแต่ต่อไปจะมีอะไรมากกว่านี้แล้วที่จะดึงดูดใจนักท่องเที่ยวแล้วก็คนทั่วไปด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวต่างชาติเองก็
ครับ ครับใช่ครับฮะฮะ ครับ ครับนะ ครับ ครับใช่ครับ ครับ
ประเทศมันปิดมานานคนยิ่งจะ
ใช่ครับครับ
สนใจไปเที่ยว
exotic นะถ้าเป็นความรู้สึกของต่างชาตินี่ <laughs> แปลกใหม่นะครับ
ค่ะอาจารย์อาจจะต้องเปิดแผนกเพิ่มพม่าศึกษา
โอ้ครับอินโดไชน่าศึกษาเนี่ยคงคงจะทำในอนาคตนะฮะเพื่อดึงเอา
ค่ะ
เยาวชนจากประเทศเพื่อนเพื่อนบ้านเหล่านี้มามามาเรียนหนังสือที่เรา
อ๋ออาจารย์ก็กะจะให้ทั้งพม่าลาวเขมรพวกนี้มาเรียนที่นี่เหมือนกัน
ครับ อ่าใช่ครับแล้วก็จะมีโครงการมีโครงการที่เชื่อมต่อไป ตอนนี้เรายังเร่งหลักสูตรเรื่องจีนกับญี่ปุ่นอยู่นะฮะ
อ๋อ ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราเราเราเอ่อเรามีความสัมพันธ์กับจีนกับญี่ปุ่นมากนะทั้งตรงทางอ้อมแล้วก็ดึงเอาเยอรมนีอะไรต่างๆเข้ามาด้วยนะฮะจากยุโรปอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะครับ
อืม ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็ติดต่อสถาบันการศึกษาปัญญาภิวัฒน์สถาบันจัดการการศึกษา
สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์หรือว่า พี ไอเอ็ม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์นะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อในช่วงเจาะข่าวเล่าความช่วงที่สองค่ะ
ครับ ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
หลักสูตรที่เป็น สูตรที่ผู้บริหารมืออาชีพ
อืม
ในการจัดการการลงทุนอย่างกองทุน หรืออย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือนักลงทุนมืออาชีพทำเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการกระจายความเสี่ยง
อืม
แต่เป็นการกระจายโอกาสด้วย
อ่า
หลักทรัพย์ถ้าผมจะแนะนำนะอย่าเกินห้าหลักทรัพย์
ด้วยประสบการณ์กว่า แปดสิบ ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher and Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase สอง เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคมและความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาด ใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียวในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่